สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ RESdevCH Channel ได้เวลาแกะกล่องกันอีกแล้วนะฮะ โดยวันนี้มากับมือถือเรือธงอีกตัวหนึ่งนะครับของทาง Xiaomi นั่นเอง นั่นก็คือ Mi สิบT Pro 5G นะฮะ ตัวนี้เป็น 5G นะครับ พร้อมกับกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านกันเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องมือถือเครื่องนี้นะฮะ โดยมือถือเครื่องนี้นะครับมาพร้อมกับสี Lunar Silver นะครับหรือว่าสีเงินนั่นเองนะฮะแล้วก็ RAM ขนาด แปด กิกะไบต์ แล้วก็ ROM ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับผมซึ่งจริงๆอ่ะผมอยากได้ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์มากกว่านะครับแต่ว่าของมันยังไม่มานั่นเองนะฮะก็เลยเอาตัวนี้ไปก่อนนะครับแล้วด้านหลังนะครับยังมีระบุว่าเป็น Hi-Res Audio ด้วยนะฮะให้เสียงคุณภาพดีนะครับสำหรับไฟล์เสียงที่เป็น Hi-Res นั่นเองนะฮะบนหน้ากล่องก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีเขียนว่าMi สิบT Pro นะครับเป็นสีทองนะครับแล้วก็กล่องเป็นสีดำนะฮะให้ความหรูหราพอสมควรเป็นกล่องกระดาษนะครับผมสำหรับใครที่ซื้อมาแล้วนะฮะตรงนี้นะครับจะมีซีลของทาง Mi .com นะครับติดไว้นะฮะถ้าเกิดของใครแกะแล้วแสดงว่าอันนั้นนะไม่ถูกต้องนะครับของจริงนะครับถ้าเราซื้อมานะครับมันจะต้องติดอยู่นะครับหรือว่าถ้าใครไปซื้อที่ร้านก็ลองเช็คดูก่อนนะฮะให้เขาแกะให้เราเห็นเลยนะครับวันนี้เราก็จะมา กรีดมันออก นี่เพิ่งซื้อมาวันนี้เลยนะครับ โอเค มาวิธีเอาออกก็ไม่ยากนะครับสำหรับกล่องของ Xiaomi นะฮะไม่ยากก็ขึ้นแบบนี้ อ่าสิ่งที่เราจะเจออันดับแรกนะครับก็จะเป็นกล่องเป็นกล่องสีดำนะครับเขียนว่า Design by Xiaomi นะฮะโดยในกล่องมีอะไรบ้างนะครับเปิดดูในกล่องสิ่งที่เราพบก็เป็นเข็มจิ้มซิมหนึ่งอันนะฮะอันนี้เป็นสายแปลงจาก Type C เป็นรู สามจุดห้า นะครับก็คือตัวนี้นะครับจะไม่มีรูหูฟัง สามจุดห้า แล้วนั่นเองนะฮะก็เขาก็เลยให้สายแปลงมาให้นะฮะแล้วก็มีคู่มือนะครับแล้วก็ เคสเคสยางซิลิโคนนะครับซึ่งจะบอกว่าเคสตัวนี้นะครับก็ลดการเขาเรียกว่าอะไรลดการสะสมของแบคทีเรียด้วยนะฮะสำหรับเคสตัวนี้แล้วก็กระจกของตัวเครื่องด้วยนะฮะแต่แปลกว่าเวลาเคสตัวนี้มันควรจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีซองในการใส่เคสมาด้วยแต่ตัวนี้ไม่มีนะฮะและในนี้ก็คือMi สิบT Pro นะครับกล้องนะครับหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลเป็น เอ ไอ Camera และมี โอ ไอ เอส กันสั่นด้วยนะครับผมมาพร้อมกับจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับโดยที่มี refresh rate ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ Adaptive Sync นั่นเองนะฮะมีการจูนสีให้สีนั้นดีขึ้นด้วยนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์คือการแทรกเฟรมภาพทำให้การใช้งานนะครับโทรศัพท์เครื่องนี้มัน smooth มากๆเลยนะฮะมาต่อกันด้วย CPU นะครับเป็น Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า นะครับก็คือตัวท็อปสุดเลยรองรับ 5G ด้วยนะฮะแบตเตอรี่สูงสุดถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะฮะแล้วก็รองรับ fast charge สามสิบสาม วัตต์นะครับโอเคพักไปก่อนนี่ดูสีอันนี้นะครับเป็นสี Lunar Silver นั่นเองนะฮะและด้านในก็จะมาพร้อมกับสาย ยู เอส บี Type C นะฮะมันจะมีสีส้มๆด้วยนะครับสาย ยู เอส บี Type C อ่ะมาพร้อมกับอะแดปเตอร์นะครับที่รองรับชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์นะครับก็คือแถมมาให้ด้วยนั่นเองนะฮะนี่แล้วก็มีสีแดงๆตรงนี้นะครับก็ถือก็คือว่าตัวนี้ก็แถมมาให้ครบโอเคเปิดเครื่องครั้งแรกกันเลยดีกว่านี่ครับและนี่ก็คือ Mi สิบT Pro สี Silver นะครับเราเห็นเลนส์กล้องไหมครับว่ามันใหญ่มากเลยนะฮะกล้องตัวนี้นะครับขนาด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็มีออก ultra wide แล้วก็กล้องอื่นๆด้วยนะฮะลองนี้รองรับ ห้า จี นะครับแล้วสี Silver Lunar Silver นะครับสวยมากๆมันจะไม่เงาเท่ากับตัวสีดำนะครับผมแต่ว่าอันนี้มันจะมันจะดูด้านๆกว่านะครับเพราะว่าสีดำผมรู้สึกว่าเห็นลายนิ้วมือง่ายไปหน่อยแต่มันก็หรูนะฮะเออก็แล้วแต่คนชอบนะครับก็ลองไปดูตัวอย่างก็ได้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับหน้าจอนะครับด้านบนก็มี ไอ อาร์ ไหมไม่แน่ใจว่ามันเป็นรู ไอ อาร์ หรือรูไหมนะฮะเดี๋ยวผมเช็คดูให้อีกทีนะครับผมด้านข้างก็จะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือนะครับแล้วก็ปุ่ม power ด้วยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงด้านล่างก็จะเป็นรูลำโพงนะครับรู ยู เอส บี Type C แล้วก็ถาดใส่ซิมนะครับตัวนี้จะใส่ได้สองซิมนะครับใส่ เอส ดี card เพิ่มไม่ได้นะฮะแล้วกล้องหน้าจะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องครั้งแรกกันเลย โอเคการเปิดเครื่องติดนะครับผมเดี๋ยวมารอดูรีวิวก็แล้วกันนะฮะว่า Mi สิบ T Pro ตัวนี้นะครับรองรับ ห้า จี นะฮะจะใช้งานเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวรอรีวิวเต็มได้เลยนะฮะสำหรับช่อง RESdevCH Channel แล้วเจอกันครับสำหรับวันนี้ RESdevCH Channel สวัสดีครับ